สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ N A V A D T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมวันนี้ก็มาเป็น part สองเนาะของ Tiffany and Co เนื่องจากว่าอัดคลิปกันยาวมากนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดต่อในคอลเลกชันของตัว Hardware Collection นะครับผมก็ให้คุณกิ๊กอธิบายให้ฟังต่อจากคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผมขอบคุณที่รับฟังนะครับ
ซึ่งสิ่งที่มูไปชอบมันก็คือ
ก็คือน้องที่สารภาพว่าซื้อตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากได้เลยแต่
อืม
<laughs> ความที่โดนเซลล์ตกอีกแล้ว
อืม
แต่เซลล์ก็ไม่ได้ตกขายของนะแต่วันนั้นไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ก็เดินไปเดินมาแล้วก็เห็นคนคนหนึ่งใส่ในร้าน
อืม อืม
แล้วมันบังเอิญมีเหมือนแบบไม่ได้บังเอิญมีหรอกมันมีมี story ในร้านนิดหน่อยทำให้สิ่งของสิ่งนั้นอะกลายเป็นของที่แบบทุกคนแย่งกันหาในวันนั้นแต่ก็ไม่มีแต่แบบว่าคุณเซลล์ของเราเมื่อเห็นว่ามีของก็รีบคว้าไว้ให้เราก่อนเลยแบบใส่ถุงแบบใส่กล่องแล้วลูกค้าฉันเอาโดยที่วันนั้นก็ยังไม่ได้บอกว่าจะเอานะแต่แค่บอกว่าเอออยากได้อันนี้เลย
อ่า อืม ซึ่งสิ่งนั้นก็คือ
ก็คือคุณคนนี้ค่ะ
อ่า
โรเซ่
เป็นโรเซ่
เป็นคุณโรเซ่เป็นแบบว่าน้องเรียกว่าอะไรนะ double wrap
double wrap เป็นอยู่ในคอลเลกชันของ Hardware Tiffany Hardware Double Wrap
double wrap hardware อ่า เป็น Tiffany Hardware double wrap ซึ่งจริงน้องเป็นข้อมือแต่เก๋ตรงน้องสามารถทำยาวแล้วใส่เป็นสร้อยคอได้
ทำเป็นสร้อยคอสั้นได้คือถ้าเป็นผู้หญิงก็จะใส่ได้ผู้ชายจะรั้งนิดนึง
ใช่ อืม
อืมเป็นเหมือนโชค choker
น้องสามารถใส่เป็นสร้อยคอได้ใช่
เออแต่อันเนี้ยดูดีจริงๆ
ดูดีมากไป
ขอสม เออแล้วแบบแล้ว
ความบอลก็คือเงาไม่หยุด
คือ จริงๆเราไม่รู้นะว่ามันจะเป็นเรียกว่าสิ่งดีหรือไม่ดีแต่ว่าทิฟฟานี่ที่มันจะดูแบบ chunky ขนาดเนี้ยต่อให้เป็นรุ่นทองอ่ะมันไม่หนัก
ใช่
เรา expect ว่ามันหนัก
จริงตอนแรกเราคิดว่ามันหนัก
ข้อดีคือมัน comfortable แต่ข้อเสียก็คือรู้สึกว่ามันคุ้มไหมวะ
อืม
เพราะมันถ้าเป็นรุ่นทองอ่ะก็คือแพงมากจริงๆรุ่นรุ่นเนี้ยเป็นถือว่าเป็น silver ที่แพงมากถูกป่ะ
ใช่เป็น silver ที่ตอนแรกก็ตกใจราคาเหมือนกันด้วยความที่เราก็อาจจะเคยชินกับ silver collection อื่นๆของเขาที่แบบ
คือ even silver ของ Hermes อะเออกุชชี่อะไม่แพง
เออ ใช่
แต่อันเนี้ย
ตอนแรกก็พอน้องบอกราคาก็มีความแบบอืมไปนิดนึงเหมือนกันแต่ก็แบบเออก็อยากได้แล้วก็อืม
เฮ้ยแต่เบามากจริงๆเบาชิบหายเลยอะอันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
อืม ตอนนั้นน่าจะหกหมื่นเจ็ด
ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะขึ้นประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทเกือบแปดหมื่นใช่ไหม
ประมาณเนี้ย ใช่ ใช่อุ้ยเรามีกาแฟใหม่อีกแล้ว
มีกาแฟอยู่อะกาแฟอร่อยมากร้านนี้ขอขอแทรกนิดนึง
ใช่ กาแฟคือแบบ
ชื่อร้านอะไรวะ
sometimes sometimes I feel
Sometime I Feel สุขุมวิทสามสิบสามเอ้ยสามสิบเอ็ดเนี่ยจะไม่ขาย
สุขุมวิทสามสิบสาม โอ้ยสามสิบเอ็ด ผิดร้านแล้ว
สุขุมวิทสามสิบเอ็ดกาแฟดีมากจะบอกว่าแบบเจ้าของร้านแบบ
ว่า
artsy มากอะแบบแบบ
คิดสดเดี๋ยวนั้น
คิดสดเมนูดีมากเป็นกาแฟที่ไม่เคยกินดีขนาดนี้ที่ไหนมาก่อนคือเปิดโลกกาแฟมากอะเออ
เป็นร้านเดียวที่กล้าพูดว่าร้อยเต็มร้อยไม่หัก
เออใช่ไม่หักไม่หัก
เราเอาจริงๆเราค้นพบร้านเนี้ยครั้งแรกอะมาแล้วก็มาเป็นโหน่าจะเกือบสองปีละที่ไปไปมามา
อืมนั่นแหละ
เป็นร้านเดียวที่กล้าพูดว่าสั่งอะไรมาไม่เคยไม่อร่อย
เออ
จนทุกวันเนี้ยเวลาจะมาก็ไม่สั่งแล้วบอกว่านะทำอะไรก็ทำให้กินแล้วกันแล้วก็อร่อยทุกครั้งจริงๆต้องมาต้องมาเจ้าของร้านก็ดีมาก
ใช่ก็จะดีมากเพราะฉะนั้นอยากให้มาลองเอออ่ะต่อ ไม่แรงมากต่อชิ้นนี้เออตอนนี้ราคาน่าจะประมาณ
อืม ก็จะเจ็ดหมื่นแล้วปะอืมน่าจะน่าจะน่าจะเจ็ดหมื่นใช่
เจ็ดหมื่นเนาะ ไม่รู้อะแต่ณเวลานั้นมันหกหมื่นกว่าบาทซึ่งสำหรับเรานะเราแอบตกใจราคา
อืม ใช่เราก็ตกใจตอนแรกอะ
คือในมุมของคนที่แบบว่าซื้อแต่ซื้อทองอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดหมื่นกับเส้นเนี้ยถือว่าแพง
ใช่ ใช่ถึงอืม
แต่สวยชิบหาย
สวยมาก
สวยชิบหาย
เราเหมือนซันเลยตอนแรกคือแบบถามปุ๊บอะเราก็แบบโอ้โหราคาจุกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เนี่ยลองใส่เป็นสร้อยคอให้ดู
แต่พอมันหยิบแล้วมันวางไม่ได้เลยน้องสวยแล้วแบบ เอา
ตู้มันขยับได้ด้วย
อืม
เออคือ detail มันแบบมันดีมาก
มันใช่
เธอเคยบอกว่าตู้มันเอาออกได้
เอาออกได้ใช่น้องรีมูฟได้น้องเลื่อนได้
อืม คือใส่เป็นคอก็สวยใส่เป็นข้อมือก็สวยแล้ว
ใช่ ดูสิ
ส่วนตัวคือเหมือน
แล้วความแบบ
อืมเหมือนคุณกิ๊กบอกว่าอันเนี้ยเหมือนเหมือน
ดูความยิบยับ
silver มันดีกว่าเนอะ
ใช่เราเหมือนกันเราเรากำลังจะพูดว่ามันอาจจะไม่ใช่ fact นะมันเป็นความรู้สึกของเราดีกว่าว่าเรารู้สึกว่าคอลเลกชันเนี้ยเป็น
เออ
silver ที่
ขอใส่ข้อมือให้ดู
คุณภาพดูดีที่สุด
ในบรรดา
ใช่ในบรรดา Tiffany silver ทั้งหมด
อ่าจริงๆอีกข้อหนึ่งที่เราจะบอกคือคอลเลคชันนี้ดีตรงที่ว่ามัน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 เป็นลิงก์อย่างเงี้ย
ใช่
เราสามารถ adjust ความยาวได้แบบ
ได้ตามใจเรา
ตามใจเลยอ่ะให้มัน dangling ออกมาอย่างนี้ก็ได้
อืมเราก็จะดูความแบบว่า
เออ chunky dangling อะไรอย่างเงี้ย
ดูแบบ แล้วบทโรเซ่เดี๋ยวนะอ๋อต่างหูไม่มี
แต่หูไม่มีต่างหูต่างหูอยู่นี่ต่างหูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวค่อยว่า
เออต่างหูผิดอืม นี่ความแบบความแบบโรเซ่แล้วบทโรเซ่หนึ่งคิดถึงโรเซ่เลยเหรอ
เออ ใช่เออ
โรเซ่ที่บ้านของเราน้องชื่ออะไรนะน้องโรเซ่
เออใช่ น้องปุ้นเออก็เนี่ยแหละ
เออ โรเซ่แล้วบทโรเซ่
ส่วนตัวเธอรู้สึกไงกับชิ้นนี้
น้องสวยมาก
wear and tear หรือว่าความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเกินกว่าที่คาดหวังไว้ว่าจะชอบขนาดนี้ตอนแรกอะก็เอาจริงๆตอนแรกไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่ว่าพอได้เนี่ยมาชิ้นแรกของฮาร์ดแวร์กลายเป็นหลงฮาร์ดแวร์ไปเลยแล้วก็ตามเก็บอันอื่นจนหมด
อืม เออเออ จริงเราเราก็ชอบแต่มันแพงอ่ะ
ใช่มันสวยมากคือแบบ
มันแพงมาก
ตอนแรกคิดว่ามันดู chunky มันดูใหญ่ดูแบบไม่น่าจะได้ใส่ได้บ่อยกลับกลายเป็นเส้นที่ใส่บ่อยที่สุด
เออใช่
อืมแม้จะแต่งตัวธรรมดาหรือจะวันไหนจะอยากสวยๆก็ยังคงใส่น้อง
อืม อืม
จนตามเก็บมาครบทุกอย่างหูเอยอะไรเอย
ใช่
สวย
อ่ะเพราะฉะนั้น
ขายซื้อค่ะคุ้ม
คุ้มใช่ไหมเออชิ้นต่อไป
คุ้มมาก อ๋อลืมบอกว่าเขาว่าถึงแม้เขาจะเป็น silver แต่คนทักบ่อยมากว่าน้องคือ
อ่ะ
white gold
เออใช่คือ
เพราะเขาดูเหมือน white gold มากคือดูด้วยสีด้วยแบบอันนี้เหมือนเหมือนเคยคุยกับเซลล์นี่แหละว่าแบบทำไมคอลเลคชันนี้ถึงแบบแพงกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเซลล์บอกว่าเหมือน craftsmanship เขาค่อนข้างจะละเอียดกว่าคนอื่นๆในบ้านราคาน้องก็เลยแอบแพงกว่าเพื่อนอืมถึงแม้เป็นเงินคือดูเหมือน
ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินเออ
white gold
แต่เอาจริงๆถ้าเป็นแบรนด์แบรนด์ fine jewel ที่ที่ขายเงินน่ะก็คิดถึงทิฟฟานี่นะ
อืม ใช่ไหม
ถึงแม้ว่า Hermès จะดีแต่ว่าคิดถึงทิฟฟานี่ก่อน
จริง จริงเราก็รู้สึกว่าน้องดูแบบน้องดูเป็นเงินที่มีความเป็น
เออ
fine jewel อะไม่ได้ดูเป็นแฟชั่นจิวเหมือนบ้านอื่นๆที่ที่ขายเงินเออ
เออเออบางบ้านบางบ้านบอกว่าเป็นเงินแต่มันก็ไม่ได้ดูเหมือน fine jewel อ่ะอันนี้เป็น
ใช่
fine jewel
ยิ่งแต่ถ้าชิ้นต่อไปจะได้เห็นความเงาความยิบของน้องก็คือฮาร์ดแวร์อีกหนึ่ง
อ่ะ ชิ้นต่อไปคือ ฮาร์ดแวร์อีกแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้เราอะชอบมาใส่คอเพราะฉะนั้นวันนี้คืนนี้ใส่คอปุ๊บเอ๊ะข้อมือโล่ง
อืม ข้อมือไม่มีอ่ะเข้าใจเข้าใจเออเป็นเป็น
<laughs> ข้อมือมันโล่ง อืมแต่ตอนแรกอะไปใจไม่ถึงตอนแรกอะก็เลยไปงอกเป็นน้องคนเล็กมาก่อนน้องจิ๋ว
ลองลอง น้องจิ๋ว
<laughs> น้องเป็นฮาร์ดแวร์เหมือนกันแต่เป็นแบบฮาร์ดแวร์แบบจิ๋ว
ไซส์อันนี้เป็นไซส์เล็กใช่ไหมไมโครอันนี้เป็น medium อืม
ใช่นี่เป็นไมโครเป็น medium ใช่ น้องคือฮาร์ดแวร์จิ๋วหลิวคนคนนี้น่าน่ารักเหมือนกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว size comparison เดี๋ยวแทรกให้ดู
น้องก็จะดูแบบธรรมดาดูแบบว่า
หายใจไม่ออก
<laughs> เพื่อนอยากฆ่าตัวตาย เห็นไหมถึงแม้แบบเป็นความ silver แต่น้องก็จะมีความแบบ
จะบอกว่าตัวเนี้ยน่ารักแล้วราคาโอเค
น่ารัก ใช่ตอนที่เราซื้อตอนนั้นน่าจะหมื่นหก
หมื่นหกถือว่าราคาดีมากนะเรารู้สึกว่า
อืมตอนนี้อืม
ขออนุญาตพูดอีกแล้ว
อ่ะพูดพูดไป
<laughs> คือจะบอกว่าช่วงเนี้ยเหมือนแบบเออบางคนอาจจะถ้าจะไปซื้อข้อมือบางทีอะไปซื้อแบบ
อืม
Hermes ซึ่งจริงๆมันสวยเว้ย แต่แบบ longevity อะไรเงี้ยอันนี้มันก็อาจจะดีกว่าคือ
เอาสิ
ไม่ได้บอกว่าไหนเดียวกัน แต่ถ้าจะซื้อไหนๆจะแบบ pull trigger ในการซื้อกำไลข้อมือสักสองหมื่นอะ
อืม
อยากให้อันนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกในการมาทาบ่ก่อนแล้วค่อยไปคิด
ใช
เออ
อืมสวยมากแล้วก็
อืม
เนี่ยให้ดูแล้วกันว่าเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะ ต่างมันเห็นไหมนะ
อืม เห็นเห็น
เห็นไหม เขาจะค่อนข้างต่างแม้ว่าเขาจะเป็น silver เหมือนกันแต่คือน้องน้องฮาร์ดแวร์จะดูแบบ ดูเหมือนแพงอะ
อืมใช่ใช่มันดูมันดูแพงจริงๆอันเนี้ยตัวที่เป็นเวอร์ชันทองก็ไม่ได้ราคาถือว่าโอเคไม่ถึงแสน
<laughs> ดูเหมือนแพงกว่าใช่ดูแบบ อืม ใช่
ไม่รู้ราคาขึ้นใหม่เป็นแสนหรือยัง แต่ว่าตอนวันณวันที่เคยดูมันแบบไม่ถึงแสน
อืม อืม
เออ
มาไปต่อ ฮาร์ดแวร์ตัวนี้นำเสนอมาภูมิใจนำเสนอ
แป๊บนึงฉันขออยากพูดเรื่องตัวนี้ก่อนจะบอกว่าตัวเนี้ย
อ่ะวนกลับมา
ความเจ๋งอย่างที่บอกมันมีความยูนิฟอร์มเว้ยคือทุกข้อมันอะเท่ากันหมด
เท่ากันหมดใช่
คือถ้าเราซื้อหลายเส้นอะ
ต่อ
มันต่อเป็นสร้อยคอแล้วเนียนเนียนกว่าเอา
ใช่
Van Cleef ห้าดอกมาต่อเป็นสร้อยคอ
อืม ใช่
ซึ่งอันเนี้ย
น้องน้องจะมีแค่ตรงตรงตัวเนี่ยที่มันจะใหญ่กว่าเพื่อนนิดเดียวอืม
ใช่แต่มันแบบนิดเดียว เออ
ซึ่งคนทำเยอะนะเอาอันเนี้ยมาต่อกันแบบสามเส้นเป็นสร้อยคอยาวอะไรเงี้ยน่ารัก
ใช่เป็นสร้อยคอแล้วแบบมันมันน่ารักมาก เออ อ่ะชิ้นต่อไป
ดี ไปค่ะทีนี้จะเห็นถึงความ craftsmanship ใดๆทั้งหมดของนางดีที่สุดก็คือฮาร์ดแวร์อีกแล้ว
ว้าวอันนี้ก็คืออีกไซส์หนึ่ง
ใช่น้องคนนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดเป็นไซส์ large
อ่าเพราะฉะนั้น
น้องก็คือใหญ่โตมโหฬาร
ก็จะมีทั้งหมดสามไซส์ใช่ไหมจริงๆแล้วอะ
จริงๆน้องจะมี medium มี large มี
สามไซส์ไหม ไมโคร
ไมโครปะไม่รู้ว่าน้องมีเล็กมีใหญ่กว่าไมโครนิดนึงด้วยหรือเปล่าจำไม่ถ้าจำไม่ผิด
เออเอาเป็นว่าเนี่ยตอนนี้มีให้ดูสามไซส์เทียบกันเนาะ
มีให้ดูแค่นี้สามอันน้องก็คือแบบ
ซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่ารัก อันเนี้ย everyday อันนี้คือ chunky
อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ คอสกับอะไรมากแบบตุ้มเห็นแล้วก็คือรู้
oversize แต่สวยมาก ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นตัวทองอะแพงมาก
ใช่
น่าจะสามแสนกว่าบาทใช่ปะ
จุกมากอันนี้ ใช่แม้เป็นเงินก็จุกอยู่เหมือนกัน
เอ้ย อันเนี้ยอันนี้แพงใช่ปะ
ใช่จริงๆราคาพอกันกับคุณคนนี้
อุ้ยอันอันนี้อันนี้หนักกว่า
ใช่
อันนี้หนักกว่าอันเนี้ยเธอ
ราคาเขาพอกัน
มันแน่น
จำจำไม่ได้ว่าไหนแพงกว่านะแต่ใกล้ๆกันเออพอกันหกหมื่นกว่าเหมือนกันอืม
จำได้นี้หกหมื่นกว่าบาทหกเจ็ดหมื่น ถือว่าเป็น silver ที่ราคาแรง เนี่ยเดี๋ยวลองใส่ให้ดูจะได้เห็นถึงความแบบ
แต่สวยมาก
ทรงพลังมาก
คือใส่แล้วแบบ
คือชิ้นเดียวจบ อันนี้ statement
อ่าแย่จังคือแบบดีสวยมาก
อืม statement ดีมากเออ
แล้วน้องก็ดูแบบ ดูจบอะดูใส่แล้วจบแต่วันทีคืนดีเราก็น่าจะจำได้บางทีเราก็ไม่จบแต่ก็สองเส้นซ้อนกันไปเลย
เออมันก็ยิ่งมันก็ยิ่งปัง
มันก็แบบ
คือ
สุด
คือเรารู้สึกว่าฮาร์ดแวร์เป็นคอลเลคชันที่ยิ่งใส่เยอะยิ่งสวยเว้ย
ใช่ ใช่มันดูไม่เยอะนะจริงๆเราอะคิดเหมือนกันว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าน้องดูเยอะเราดูน่าจะไม่ได้ใส่ปะวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่เอาเข้าจริงยิ่งใส่เยอะๆมันยิ่งสวย
ชอบอืม น้องคือคอลเลคชันที่ชอบที่สุดตอนนี้
เพราะว่า
อยากได้ทองเหมือนกันแต่ก็แบบไม่มีตังค์
เออ มันแพง มันแพง มันแพงมากมันแพงแบบแพง
ไม่มีตังค์ ถ้าอยากได้ทองครบไซส์แบบนี้ครบ
เนี่ย
cat แบบนี้ก็
น่าจะเกินล้าน
เป็นล้านก็
อืม เนี่ยสวยมาก
สีคือแบบ เนาะน้องดูเยอะแต่น้องดูแบบดูพอดีอะดูแบบดูเยอะแต่ไม่เยอะอะ
ใช่
ใส่บ่อยมาก
จริงๆส่วนตัวเราอะเราชอบคอลเลคชันนี้มากเหมือนกัน
เนาะ
ติดแค่ราคาจริงๆคือ
ใช่
ส่วนตัวเราอะถ้าจะให้ มีมีมีคนแปะเปิดราคาให้
อ๋อมีคนแอบเปิดราคาอันนี้ของทองสิ
อันนี้ทองแต่ถ้าเป็น
ใช่ถ้าเป็น silver ไม่มีนะโอ้ย
silver ไม่
ตัวนี้ตัว double wrap ถ้าเป็นทองคือสามแสนสี่
ถ้าเป็นทองอ่ะสามแสนสี่หมื่นแปดพันเดี๋ยวเดี๋ยวลงลิงก์ที่เป็นแบบทิฟฟานี่มันจะมี
ไทย แลนด์
co th อ่ะมันจะมีราคาบางตัวอยู่
อืม
เออแต่ว่ามีไม่ครบทุกคอลเลกชันแต่ว่ามีมีอยู่หลายตัวอยู่ตัวฮิตๆอะไรเงี้ย
White gold diamond หกแสนเก้า
เออ
บ้าบอไปแล้วอ่ะพอเลิกราคาก่อนพอตอนนี้ราคาหกหมื่นเก้าน้องคนนี้
อ่ะ อ๋อหกหมื่นเก้าปัจจุบันน้องนี่หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า น้อง double wrap หกหมื่นเก้า
คือส่วนตัวเราอะ เรามองว่า
อืม
สำหรับเราอย่างเดียวนะถ้าจะให้เราซื้อเงินราคาขนาดเนี้ยให้ตายก็ไม่ซื้อคือต่อให้ชอบก็ไม่ซื้อ
ใช่ เราก็เคยคิดอย่างนั้นว่าเราไม่มีทางซื้อเงินในราคาเท่านี้ก็สารภาพว่าถ้าไม่ใช่เซลล์คนนี้ก็ไม่ซื้อ
เออ เออเข้าใจซื้อไม่ซื้อธรรมดาซื้อไม่หยุด
เออ จริงเหมือนแบบเออความความ
ซื้อไม่หยุด
อย่างเคยคุยกับซันตลอดว่า ด้วยความ luxury อย่างเป็นคน luxury ทุกอย่างไม่ใช่เข้าไปแล้วจะต้องแบบ
ใช่
เหนื่อยเออ
คือเรารู้สึกว่ามันต้องตั้งแต่ experience
ใช่
ทุกอย่างมัน ต้อง luxury
after sale ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยก็เลยกลายให้แบบซื้อซื้อซื้อไม่หยุด
เออเข้าใจ แต่จริงๆมันสวยคือเรารู้สึกว่าเห็นอย่างเงี้ยโอเคมันมันก็ประจักษ์ต่อสายตาว่ามันดี
ใช่ อืม ใช่
อันนี้ไม่ครบทุกคอลเลกชันมีชิ้นหนึ่ง
มีอีกหนึ่งชิ้นน่ะมาพูดเมื่อพูดถึงเซลล์แล้วคือชิ้นนะเอาจริงๆได้มาเพราะเซลล์เลยเพราะว่า
อืม
เราอะเป็นคนพูดตลอดว่าเราไม่ชอบใส่ต่างหูยังไงเราก็ไม่ชอบต่างหู
อืม ทำไมอ่ะ ทำไม
<laughs> เพราะว่าใส่แล้วสวยไม่เท่าซันก็เลยไม่ใส่
อ๋อโอเค
ถ้าปกติเป็นคนแบบค่อนข้าง sensitive นิดนึงเราก็แบบว่าเวลาใส่ต่างหูเมื่อก่อนอะก็จะแบบพวกชาแนลอะเนาะแฟชั่นจิว
เออ เฮ้ยแป๊บนึงอันเนี้ยขอโน้ตคือ
อืม
เราจะบอกว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นเวลาเราใส่ต่างหูอะแบบแบรนด์แบรนด์ไทยอย่างเงี้ย
เออ
ที่เป็นเงินก็ตามหรือว่าแบรนด์ที่มันเป็นเป็นแฟชั่นจิวส่วนใหญ่อะใส่แล้วหูแหกอยู่ดีเลือดพุ่งเลือดแตก
อืม อืม
เป็นเหมือนกัน
เราก็เคยสงสัยไว้ว่าเป็นเพราะอะไรมันคือ material
ใช่
มันคือทองอะทองมันมีความบริสุทธิ์แต่ว่าทอง สิบแปด เค อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีอัลลอยมันเป็นโลหะอัลลอยอีก
ใช่
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะ ก็ต้องบริสุทธิ์เหมือนทอง เพราะอย่างเช่น Cartier มันจะมีเป็นคอลเลกชันที่มันเป็นคล้ายๆเป็นแบบเอ่อเอาไว้เสียบเนคไทเสียบเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ก็เป็นทอง สิบแปด เค เหมือนกันแต่ว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่บริสุทธิ์เท่าเพราะเขาตั้งไม่ได้ตั้งใจให้เอามาเสียบ
ใช่
มันเสียบร่างกาย
บนตัว ใช่อันเนี้ยต้องแบบโน้ตดีๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องแบบแพ้ต้มหูอะไรเงี้ยลองมาลองใส่ไฟจิวดูหมายถึงว่าถ้ารักการใส่ตุ้มหูจริงอ่ะมันช่วยได้เออ
จริง เราอะใส่ไฟจิวเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าก็ยังไม่สบายหูอยู่ดีเพราะว่าหลังจากที่หนีจากพวกแฟชั่นจิวที่เป็นต่างหูเนี่ยก็หนีมา
เออแฟชั่นเราไม่ได้เลย
หนีมาเป็นไฮจิวก็คือใส่เป็นออกไฟจิว
ไฟ <laughs> ตอนนี้คือใจใจอยู่ไฮจิว
ไฮจิวไม่หยุด ใจอยากไปไฮจิวละแต่ก็งบไม่ถึง
เออ
ก็ย้ายมาแวนคลีฟก็คือซื้อต่างหูเหมือนกันแต่ว่าแต่เราว่าอันนั้นแวนคลีฟมันน่าจะเป็นเพราะก้านเขาหนา
ใช่แวนแวนคีปก้านหนามากคือใส่แล้วแบบกว่าจะจึ๊กเข้าไปได้อะไรเงี้ย
อืมแวนคลีฟก้านหนาเพราะเพื่อน เออเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เป็นเหมือนกันใช่ป่ะทุกคนรู้สึกโอเคทุกคนรู้สึก
มันไม่สบายหูเราก็เลยไม่ใส่ต่างหูแล้วก็แบบบอกเลยว่าฉันไม่ใส่ต่างหู
อืม
ก็คือการเข้าไปในทิฟฟานี่เนี่ยคุณเซลก็พยายามจะแบบเอาต่างหูมาให้ดูหลายครั้งมากเอามาให้ลองเพราะว่าก็คือซื้อวนไปทุกคอลเลคชันแล้วล่ะแต่ก็ยังไม่ยอมซื้อต่างหูน้องก็แบบพยายามแบบเนี่ยพี่ใส่ต่างหูสวยเออแบบเหลือก็คงเหลือแต่หูที่แบบว่างอ่ะน้องก็ไม่รู้จะขายอะไรให้แล้วนะ
อืม อืม มันจะไม่ครบทุกแคส อืม อืมอืมอืม
น้องก็เอาต่างหูมาอันนี้ก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจน อยู่มาวันหนึ่งน้องก็ส่งต่างหูคู่หนึ่งมาให้ดู
อืม
ว่ามันแบบเนี่ยมีคู่นี้อยู่แล้วก็นึกถึงพี่อะไรเงี้ย เราก็แบบแต่พี่ไม่ใส่ต่างหูอะไรเงี้ยน้องก็แบบแต่พี่ใส่ต่างหูคู่นี้มันจะสวยมากเพราะว่าพี่มีคอพี่มีข้อมือแล้ว
อืมอืม
พี่ต้องมีหู
อืม
แล้วก็อีกแล้วโดนเซลตกอีกแล้ว
อืม
อ่ะอ๋อตัดสินใจซื้อเพราะว่าตอนแรกน้องบอกว่า อ่าน้องสั่งมาแล้วรอนานลูกค้าก็เลยไม่เอาลูกค้าก็เลยย้ายไปเอาตัวใหญ่เราก็เลยแบบอ่ะซื้อละกันช่วยซื้อช่วยน้องซื้อใส่ไม่ใส่อีกเรื่อง <laughs> สรุป
อืม อืมอืม อืม ซึ่งต่างหูราคาแรงไหม
ไม่แรงถ้าเทียบกับข้อมือเพราะว่าน้องมีแค่นี้
อ่ะ ต่างหูเท่าไหร่นะ
<laughs> น้องมีแค่นี้เองน้องมีสองอันแค่นี้สองข้อ
สองข้อซึ่งอันเนี้ยจะราคา จะเป็นไซส์เดียวกับตัวที่เป็นข้อใหญ่สุดเนาะ
อืม ใช่เป็นไซส์ไซส์เท่าคุณ
เออ
ตอนเนี้ยห้าหมื่นสอง
คุณตัวนี้
ห้าหมื่นสองใครว่าไม่แรงวะ
ห้า ห้าหมื่นสองแล้วเหรอ
ห้าหมื่นสองนี่แรงมาก
เนี่ย
ใช่หรือเปล่า
เลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
เอ้า
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ใช่ไหมล่ะ
แรง
เอ๊ะเหรอ
เอออันนี้ราคาแรงราคาแรงอันไหนลองใส่ให้ดูสิ
ทำไมจำไม่ได้เลยโอ๊ยทำอะไรลงไปอะคะ เราพอได้อะก็คือตอนนั้นที่ซื้ออะตัวไม่ได้อยู่ที่ไทยนะแต่ว่าน้องส่งมาว่าแบบเอออย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นคือจริงๆน้องก็ไม่ได้อยากขายหรอกแต่น้องก็แค่เล่าให้ฟังว่าแบบเออมันมันมีอยู่อะไรเงี้ยเราน่าจะใส่สวยแต่เราตัดสินใจซื้อพอน้องบอกว่าน้องสั่งมาแล้วลูกค้าไปเอาตัวอื่นแล้ว
อืม
สรุปก็อ่ะบอกอ่ะงั้นเอาละกันแล้วก็ฝากน้องไว้ให้น้องเก็บไว้ให้ที่นู่นให้
อู้ ปังอยู่นะ
สวยเนาะดูสิ
เออสวยสวยสวย
เนี่ยแล้วมันก็แบบเนี่ยเนี่ย
มันสีผิวอะไรมันเข้ากับเขาเนาะ
ใช่
ใช่
เขาเป็นคนใส่เงิน
เออใส่แบบโลหะสีขาวเข้า
นี่เลยความรู้สึกแรกที่เอามาใส่หูอะแบบ ซื้อเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ของฝากไว้ที่น้องจนแบบจนกลับมาไทยแล้วอะก็ยังไม่ก็ยังไม่ไปเอา
เฮ้ยสวยนะชอบเออ
<laughs> ก็ยังไม่ไปเอาอยู่ดีจนน้องต้องแบบว่าเออพี่ครับ ต่าง <laughs> หูยังอยู่ที่แบงค์อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อโอเคโอเคงั้นหนูเอามาให้แล้วกันน้องก็เอามาให้น้องก็พยายามจะให้ใส่ตั้งแต่ตอนนั้นไม่ใส่ก็แบบเหมือนเราไม่ได้อยากได้อะเอาจริงๆตอนแรกอะไม่ได้อยากได้จนมีโอกาสได้ใส่น้องวันแรกตั้งแต่นั้นมาก็คือทุกวัน
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ เออเออ
<laughs> ไม่ถอดอีกเลย
เฮ้ยแต่มันแล้วอันนี้ก็คือไม่ไม่เจ็บเลือดไม่แตก
ดูสิ ไม่เจ็บใช่ไม่เคยไม่เคย
เกลียดการเลือดแตกกับการใส่ต่างหูจัง
ไม่เคยรู้สึกระคายเคืองเลยกับการใส่ต่างหูคู่นี้แล้วเหมือนตอนแรกคิดว่าน่าน้องน่าจะหนักน่าจะไม่สบายหรือเปล่าหรือว่าแบบความแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งน้องสบายน้องไม่ได้หนัก
อืม ไม่หนักขนาดนั้น น้ำหนักดีอยู่
ใช่ใส่เรารู้สึกแบบสบายแล้วเรารู้สึกแบบเออมันมันดูเป็นเรามันดูแบบน้องน่าจะคิดมาแล้วแหละว่ามันเป็นเราอะไรเงี้ยน้องก็เลยเอามาขาย
อืม จริงๆชิ้นงานดีมากเลยนะ
ใช่ละเอียดแล้ว
ละเอียดมากเดี๋ยวจะอินเสิร์ตให้ดู
อ่า อธิบายเรื่องอะไรนะเรื่องเนี้ยความเราชอบอย่างหนึ่งคือมันมันถอดใส่ง่ายมากเลยอ่ะมันแบบแค่เนี้ย
เอ้ยเราอะชอบ mechanism นี้เพราะปกติ
เออ
ต่างหูทิฟฟานี่มันจะแบบใช้ใช้แป้นทุเรศที่สุดเอ้ยใช้แป้นแย่แย่ที่สุดแบบ
ใช่ไหมเออ ใช้เป็นธรรมดาแล้วกัน
ใช้แป้นธรรมดามันมันมันไม่เหมือนไฟจิวอะ
<laughs> ใช่
นอกจากจะรุ่นแพงอะแต่อันนี้ดี
อันเนี้ยคือแบบดี
อืม
ทำเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนไวโก
เออทำดีซึ่งความความเจ๋งของคอลเลคชันเนี้ย
อ่ะ
ก็ไม่ทำ white gold ขาย
ไม่ทำ
คือถ้า you อยากได้เป็นโลหะสีขาว you ต้องซื้อ silver เท่านั้น
อืม
ซึ่งมันดีนะเว้ยแบบมันไม่งั้นมันจะไม่แย่งตลาดกันเอง
ถ้าถ้าเป็น white gold น่าจะมีตัว white gold ที่เป็นเพชรเออเป็นเข้ากับเพชรไปเลยก็คือ
ที่เป็นเพชรไปอย่างเดียวแต่แบบถ้าเป็นตัวแบบ base อะจะมีแค่ yellow gold rose gold แล้วก็ silver
silver ใช่
เออซึ่งอันเนี้ยการตลาดดีมากอืม
จริงซึ่งถ้าไม่เน้นเพชรอ่ะอันเนี้ยก็คือเหมือน white gold แล้วถ้าคนคนถ้าเป็นคนชอบโลหะขาวเหมือนกันนะคือใส่มาทุกคนก็คิดว่าแบบ
ก็ใช่ใช่ มันคือ white gold เออแต่มันมันสวยมันสวยจริงๆมัน
สามแสนห้า สามแสนห้ามาใส่ทั้งหมดนี้ก็คือแบบ
กลมเกลี้ยงมากอืม
สลานแล้วอะ สลานแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นโอเค อันเนี้ยก็คือสำหรับคอลเลกชันที่ชอบที่สุด
ชอบที่สุดใช้บ่อยที่สุดคุ้มที่สุด
ก็คือ ฮาร์ดแวร์ อ่ะทีเนี้ยเป็นคอลเลกชันที่ต่อไปเราจะพูดถึง
อืม
ก็จะเป็นตัวที่คนนิยมมาก signature
signature แล้วกันเรียกว่า
อันนี้แถมให้นะครับผมก็ขอบคุณคุณสโนนะครับสำหรับการนำชิ้นนี้มาให้ผมรีวิวนะครับผม
นี่นะครับผมอันนี้เป็นพิเศษมากเพราะว่า
Exclusive
Exclusive มากเพราะว่ามี เอ่อ
อ๋อไม่หรอกก็นี่ไงรู้รู้ว่าคุณซันจะมีเซตนี้ก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดมามาให้คุณซันรีวิวมันจะได้ดูแบบว่า
เอ่อ อ๋อ complete ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็เมื่อกี้ทำคลิปกับคุณกิ๊กไปแล้วเนาะแล้วก็พูดถึงตัว
เอาจริงดิ
silver ไปกันหมดเยอะมากแล้วครับ
โอ้โหเศร้า
แล้วอยู่ดีๆก็มีเอ่อผู้อุปการะคุณเอาตัวเอาน้องทองมาให้ คือแบบสวยมาก คือชิ้นนี้คือจริงๆเล็งมานานมาก อันนี้คุณสโนซื้อที่ King Power หรือเปล่าครับเอาซื้อที่
ไม่ใช่ซื้อซื้อที่คุณบิ๊กซื้อที่คุณบิ๊ก
คุณบิ๊ก อ่าซื้อคุณบิ๊ก อันนี้ขออนุญาตทราบราคาได้ไหมครับ
สามแสนสาม
สามแสนสามจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยนะเพราะว่า
สามแสนสามพันนะอืม
อืมเอาสามแสนสามพัน
ใช่จำได้น่าจะ
เฮ้ยราคาดี
ราคาดีราคาดี
ประมาณนี้นะอืม
ราคาดีเพราะจริงๆสร้อยคอที่แบบหนาขนาดเนี้ย
อืม
แล้วมันแบบ statement ขนาดนี้แล้วมันใส่ได้ตลอดอะราคาดีมาก อันนี้คุณสโนซื้อตอนก่อนราคาขึ้นไหมครับ
ไม่ซื้อเพิ่งซื้อเอง
แสดงว่าซื้อตอนราคาขึ้นแล้ว
ใช
ขึ้นมาเยอะ
่
เออ
เหมือนกันนะล่าสุด
ใช
อืมถ้าเกิด่ก่อนหน้านี้ก็สองแสนกว่าเนาะใช่
สวยมาก คืออันนี้งานดีมาก สวยมากเลย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับผมก็อันนี้เป็นเอ่อตัวฮาร์ดแวร์ เหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ solid gold เออซึ่งเมื่อกี้ของคุณกิ๊กที่ให้ดูอะเป็น silver แล้ว อันนี้ก็เป็น gold ให้ดูนะครับ ละมุนมาก เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อันนี้ใส่ให้ดูนะครับผมก็เป็น เออสวยมาก สวยมากจริง ๆ จริง ๆ กาแฟเราได้ แป๊บนึงนี่นะครับผมก็เอามาลองใส่แล้วน่ารักมาก อันนี้เป็นตัวเมื่อกี้นะครับผมเป็น solid gold จริง ๆ เห็นไหมสร้อยมันมีความแบบ statement มากมาก ๆ จริง ๆ เออ สำหรับราคา สามแสนในยุคยุคปัจจุบันผมรู้สึกว่าน่าจะได้ น่าจะคุ้มที่สุดแล้วในบรรดาแบรนด์ทั้งหมดเพราะว่า มันดูเป็น everyday จริง ๆ แล้วมันก็ไม่มีแบบ motif อะไรโดดเด้งขึ้นมาว่าแบบตะโกนแบรนด์อะไรขนาดนั้นนะแบบ if you know you know
ใช่
นี่นะครับผมสวยมาก
ก็แอบอยากมีให้
สวยมากจริงๆ อันนี้ก็ให้คุณกิ๊กลองใส่ดูนะครับผมเป็นตัว gold เดี๋ยวให้คุณกิ๊กลองเทียบกับตัว silver สีใกล้ๆกัน
อ่า silver ใกล้ๆกันสักครู่นะคะ
เอามาเทียบเอามาวางไว้ใกล้ๆกันว่าแบบเออมันเป็นยังไง
ใส่ใส่ใส่คู่กันไปเลยดีกว่าให้เห็นกันไป
เฮ้ยแต่ใส่คู่กันก็สวยอ่ะ มันแบบ
เนาะ
มัน perfect stack มาก
ทำ layer คือแบบ oh my god
ดีมากดีมาก ซึ่งอันนี้คือชิ้นที่เป็นข้อมือใช่ปะที่มีลูกบอล
ใช่อันนี้จริงๆเป็นน้องเป็น double wrap bracelet
อืม นี่ครับผมถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นสีที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจน
อืม
เออ รู้สึกว่า
สวยเนาะ
คุ้มอ่ะแบบ statement ใส่ได้ตลอด ไม่มีทางเบื่อแน่ๆอันเนี้ยยังไงก็ไม่เบื่อ
ทั้งสองอันเลยอ่ะสวย
เออ ดีมากๆ อันนี้ถ้าถามคุณคุณสโนรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับ
โดนโดนคุณสโนป้ายอย่างไร
แบบความรู้สึกคุ้มค่า
คุ้มไหมคะชอบไหมคะ
คือ iconic ดีเรารู้สึกว่า อืมเทียบกับแบรนด์อื่นอะคือเทียบกับแบรนด์อื่นอะเอ่อนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันคือสองสามแสนอยู่แล้วดังนั้นอะโซก็มองว่าอันเนี้ยราคาขนาดนี้มันก็โดยในเชิงเปรียบเทียบก็ค่อนข้าง reasonable อืมใช่
อ๋อใช่
ก็ถ้าใครสนใจรู้สึกว่าอันเนี้ยคุ้มจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเทียบดูราคาเดี๋ยวนี้มันก็ประมาณกำไรแข็งแบบแกงเนี้ย
คุ้ม ใช่ จริงราคาของกำไร
แต่ เราจะมีกำไรทำไมมากมายซื้อสร้อยดีๆบ้าง
เพราะว่าสร้อยอันนี้จริงๆเราเอามาสามารถเอาเป็นรับเป็นข้อมือได้
เออเราเป็นข้อมือหลายๆทบได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้องอุตส่าห์หิ้วมาให้ดูขอบคุณครับ